เพื่อนๆวันนี้นะครับโทรศัพท์ผมมันไปซะแล้ว อาการของมันคือมันขึ้นว่า ให้ใส่ SIM CARD ซึ่ง แน่นอนว่าผมใส่ SIM CARD อยู่ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาโทรศัพท์มองไม่เห็น SIM CARD กันครับ วิธีการทดสอบว่ามันเสียเพราะอะไรนะครับ ให้เอา SIM ของเรากับ SIM ของเพื่อนไปสลับกันซะ เอา SIM เพื่อนมาลองใส่โทรศัพท์เราดูว่าใช้ได้ไหม แล้วก็เอา SIM เราไปใส่โทรศัพท์เพื่อน แล้วเราก็จะมองเห็นว่าอ้อ มันเสียตรงไหนกันแน่ ซึ่งของผมเนี่ยเสียตรง SIM วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นขั้นตอนที่1ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราเอา SIM CARD เก่าของเราออกมาทำความสะอาด เริ่มต้นจากปิดโทรศัพท์ซะก่อน โทรศัพท์รุ่นผมเนี่ยต้องหาอะไรมาเสียบ ธรรมดาเขาจะมีที่เสียบให้แต่ว่าผมเนี่ยใช้เข็มก็ได้ ถ้าเกิดดูที่ SIM CARD ดีๆนะครับของผมเนี่ยมันเป็น SIM CARD ที่เก่าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรอยเส้นขีดๆทำให้ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาวิธีการแก้แบบช่างอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปคือ ใช้นี่ครับ ใช้ยางลบอะไรก็ได้ ลบมันซะ มันจะทำให้ตัวหน้า contact สะอาดขึ้น สำหรับท่านไหนที่โชคดีหน่อยนะครับทำแค่นี้ก็จะสามารถใช้งานไปได้อีกระยะหนึ่งทีเดียว แต่ว่าบางคน ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยยังคงไม่อ่านเหมือนเดิมวิธีการแก้วิธีเดียวที่เหลืออยู่คือ ไปตามร้านโทรศัพท์ครับ แล้วก็ขอเขาทำ SIM ใหม่มา ไม่มีทางอื่นแล้ว
ของผมนะเป็น AIS เพราะงั้นก็มาที่ศูนย์ AIS กันเลย เรียบร้อยครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมมาก็มีบัตรประชาชนฮะใช้เวลาประมาณ 5 นาที ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่าย
เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะกลับมาใช้โทรศัพท์ได้เหมือนเดิม